สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีกุมนะครับ เปิดดวงปังเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ดวงชะตาของท่านจะเป็นอย่างไรติดตามได้ในคลิปนี้ได้เลยนะครับ ก่อนอื่นฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe แล้วก็ใส่กระดิ่งให้ด้วยนะครับ จะเป็นพระคุณอย่างสูงเลยครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูดาวย้ายกันก่อน เพราะว่าเดือนนี้มีดาวย้ายค่อนข้างวุ่นวายนะ เดินช้าเดินถอยหลังเดินเร็วเดินเสิร์ชโอ้โห มีผลต่อดวงชะตาชาวลัคนาราศีกุมแบบมีนัยยะสำคัญนะครับ เริ่มต้นกันที่ดาวพระพุธครับ ยกเข้าสู่ราศีมีน เป็นการยกย้ายแบบถอยหลังพักราศีพักข้ามราศีจากอยู่เมษนะเขาต้องเดินไปพฤษภใช่ไหมอันนี้ถอยกลับมามีน แต่ก็เป็นการดีเพราะว่าราศีมีนเป็นราศีที่เกี่ยวกับการเงินของชาวลัคนาราศีกุมนะ ดาวพุธเข้าเรือนการเงินนะแสดงว่ามาให้เงิน แล้ววันที่สองพฤษภาซะด้วยวันเขาเรียกว่าออกสลากนะ เพราะว่าหนึ่งเป็นเมเดย์วันแรงงานเขาก็ย้ายวันออกสลากมาวันที่สองพฤษภาแล้วดาวพุธย้ายเข้ามาเรือนการเงิน ชาวลัคนาราศีกุม ดาวพุธก็เลขสี่นะ <laughs> นะอ่าบอกใบ้ให้นิดนึงนะ ที่เหลือก็ไปวุ่นหากันนะอ่าแต่เลขสี่นี่มีโอกาสสูงครับ ดาวศุกร์ครับยกเข้าสู่ราศีมิถุนสี่พฤษภาคมนะ ดาวพุธยกกลับเข้าราศีเมษหกพฤษภาคม นะย้ายแป๊บเดียวถอยหลังไป สามสี่ วันแล้วก็ถอยกลับมาอ่าแล้วก็เดินหน้ากลับมา ดาวดาวอังคารครับ ย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎสิบพฤษภาคม ถัดมาคือดาวพระอาทิตย์ครับ เดินหน้าเข้าสู่ราศีพฤษภสิบห้าพฤษภา ดาวพระเกตยกเข้าสู่ราศีสิงห์เล็งลัคนาชาวราศีกุมฉะนั้นก็เรียกว่าสิบเก้าพฤษภาเนี่ยอันนี้ก็สำคัญดาวพระเกตมาเล็งลัคนะครับสุดท้ายดาวพระศุกร์ครับเดินรวดเร็วเห็นไหม ต้นเดือนย้ายเข้าราศีมิถุนนะพอปลายเดือนสามสิบพฤษภาย้ายเข้ากรกฎเลยอยู่ไม่ถึงเดือนนะ ฉะนั้นตรงนี้มีนัยสำคัญแต่ดาวศุกร์ที่เข้ากรกฎเดี๋ยวจะยกคำทำนายไปอยู่ในเดือนมิถุนายนนะเพราะเขาย้ายสิ้นเดือนกว่าจะออกฤทธิ์ออกผล น่าจะมาตอนมิถุนายนนะครับอ่ะ เรามาเริ่มกันที่ชาวลัคนาราศีกุมดาวพุธมานี่ดียังไงให้เงินจริงไหม โดยทฤษฎีก็ต้องบอกว่าใช่ดาวใดที่มาโคจรอยู่ในเรือนการเงินก็แสดงว่าดาวนั้นมาให้เงิน งั้นดาวพุธเป็นตัวแทนของอะไรดาวพุธเป็นตัวแทนของหลักทรัพย์เอ้ยโทษทีตัวแทนของปุตตะการลงทุนการเสี่ยงโชคเอาละ <laughs> นะเอ้ยมีลุ้นเลยอ่ะนะเออดาวพุธเป็นตัวแทนของโครงการใหม่ๆบุตรบริวารลูกหลาน ใครจะเสี่ยงนะมีโชคลาภนะลูกหลานเนี่ยนะบอกลูกหลานให้เลือกกระซิบดูซิเลขอะไรดีลูกอะไรเงี้ยนะมีโอกาสนะเพราะปุตตะมาให้เงินไงเข้าใจไหมเออแล้วปุตตะก็หมายถึงการเสี่ยงโชคการลงทุนได้ทั้งนั้น นะฉะนั้นตรงนี้ถือว่าสวยนะสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนดีนะแล้วก็ เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะด้วยมรณะก็คืออะไร สิ่งเก่าๆสิ่งที่จากไปนะเลขอายุบรรพบุรุษเลขบ้านเก่าเลขรถเก่ามีเนี่ยนะถือว่าโอเคเลยนะฉะนั้น ตัวเลขที่อยู่รอบๆตัวเราตัวเลขที่เป็นสถิติส่วนตัวของเรา นะบ้านเก่ารถเก่า เลขเกี่ยวกับบรรพบุรุษของเรานะแล้วก็ ถามเด็กๆนะวันเกิดลูกวันเกิดหลานอะไรพวกนี้มามันมีโอกาสนะก็ลองพิจารณาดูตรงนี้ถือว่าดีนะแต่จุดเสียมีครับแต่จุดเสียเนี่ยจะเป็นลักษณะของครอบคลุม ทุกลัคนาราศี การที่ดาวพุธพัก จุดเสียเนี่ยมันจะส่งผลโดยรวมนะดาวพุธนี่แปลกถือว่าเป็นดาวเล็ก นะเป็นดาวที่เล็กอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์นะและการเดินเขาก็เนื่องจากเขาอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์น่ะ การเดินเขาเหมือนกับว่าเดินไปแล้วมันจะถูกดาวอาทิตย์บังเดินไปแล้วจะถูกเพราะดาวอาทิตย์ใหญ่ที่สุดถูกไหม ดาวพุธเล็กนิดเดียวแต่ดันอยู่ใกล้ที่สุดฉะนั้นมันก็เลยเขาเรียกว่า ความไม่แน่นอนนะความไม่แน่นอนฉะนั้นดาวพุธเนี่ยเวลาเดินถอยหลังเมื่อไหร่ โดยหลักการดาวพุธพัก การสื่อสารคำพูดคำจามักจะเสียหายนะมักจะเสียหายฉะนั้นระมัดระวังคำพูดด้วยครับนะคำพูดที่เป็นเรื่องของสัญญา การตกลงข้อความคอมมิตเมนต์ รวมทั้งเอกสาร นะพูดปากเปล่าก็มีสิทธิ์เขาเรียกว่ามีข้อผิดพลาดได้ นะงั้น เพื่อความหนักแน่น นะเพื่อความหนักแน่น สงบปากสงบคำอันนี้ผมเตือนทุกลัคนาราศีช่วงนี้อย่าเพิ่งไปพูดอะไรที่มันวุ่นวาย เช่นสัญญารับปาก ให้ยืมเงินหรือไปออกปากขอยืมเงินกับใครช่วงนี้มันจะมีความคลาดเคลื่อนสัญญาไม่เป็นสัญญาถึงแม้ว่าไม่ใช่สัญญาปากเปล่ามีเรื่องการเขียนสัญญามีเรื่องของเอกสารธุรกรรมก็ตาม ก็มีโอกาสผิดพลาด โดยเฉพาะท่านนะถ้ากำลังทำเอกสารประเมินผลงานทำเอกสารเกี่ยวกับการเรียนการสอนนะทั้งนักศึกษาทั้งครูบาอาจารย์ผลงานวิจัยรูปเล่มรายงาน นะ ทีซีดวิทยานิพนธ์อะไรต่างๆนานาต้องเช็คให้เรียบร้อย บางทีส่งเอกสารขอประเมินเพิ่มเงินเดือนเพิ่มวิทยาฐานะ เอ่อไปบางทีไปเขียนชื่อผู้บังคับบัญชาผิดเงี้ย <laughs> นะเฮ้ยมันมีเรื่องพวกนี้เกิดขึ้นได้นะเออต้องระมัดระวังเอาง่ายๆต้องตรวจเช็คเอกสารให้เรียบร้อยถ้าใครที่กำลังเขาเรียกว่าวุ่นวายอยู่ตอนนี้นะในเรื่องของเอกสารสัญญานะหรือแม้แต่เอกสารสัญญาทางออนไลน์นะส่งข้อความนะคอมเมนต์ต่างๆหรือว่าส่งเอกสารข้อมูลโดยเฉพาะข้อมูลที่เกี่ยวกับธุรกรรมทางการเงิน อันนี้ก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ โทรศัพท์พังโทรศัพท์เสียมันไม่ใช่เสียแค่โทรศัพท์โทรศัพท์พังโทรศัพท์เสียซื้อใหม่ได้แต่สิ่งที่อยู่ในโทรศัพท์ แอปธนาคารอย่างเงี้ยแอปบัตรเครดิตแอปเกี่ยวกับสุขภาพข้อมูลส่วนบุคคล ระมัดระวังอย่าให้รั่วไหลนะครับ รวมทั้ง call center ลิงก์ข้อความแปลกๆนะ ไม่ใช่ว่า เห็นสาวสวยหน้าตาดีๆทักมาคุณพี่คะคุณพี่ <laughs> กดกด กดรับกดลิงก์อะไรอย่างเงี้ยขึ้นมาเรียบร้อยเลยนะนะเนี่ยก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับเป็นสแกมต่างๆเป็นอะไรต่างๆต้องระมัดระวังครับนะฉะนั้น ดาวพุธพักภาพรวมทุกราศีแหละต้องนิ่ง อย่าเพิ่งขยับอย่าเพิ่งตกลงอย่าเพิ่งออกปาก อย่างในกรณีตอนนี้เนี่ยช่วงเลือกตั้งใช่ไหมเอ่อบรรดาผู้สมัครนักการเมืองทั้งหลายเนี่ยแหมมันหยุดพูดไม่ได้มันก็ต้องพูดเพราะมันต้องหาเสียงสังเกตไหมช่วงนี้จะมีเรื่องข่าวลือจะมีเรื่องข่าวไม่ดีอ่าพูดแล้วพูดผิดพูดถูก พูดพูดไปแล้วไม่ตรงกับความเป็นจริงอะไรต่างๆนานาซึ่งก็ฝั่งตรงข้ามเขาก็ขุดคุยกันไปขุดคุยกันมาเนี่ยมันจะวุ่นวายเห็นไหมดาวพุธพักมักจะเป็นอย่างนี้ ฉะนั้น เราเป็นบุคคลธรรมดาเราไม่ได้มีอาชีพในการที่จะต้องพูดต้องอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เรียกว่านิ่งๆไว้ นะส่วนใครที่มีอาชีพที่ต้องสื่อสารตลอดเวลาเนี่ยอย่าง เป็นยูทูบเบอร์เป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็นอะไรต่างๆนานาที่ต้องพูดออกหน้ากล้องหรือใส่เสียงนะหรือต้องเป็นพิธีกรหรืออะไรต่างๆนานาเนี่ย ช่วงนี้ก็ต้องเน้นข้อมูลที่หนักแน่น อ่าแล้วก็พยายามพูดให้ถูกนะอย่าพูดให้มันผิดนะผิดเล็กผิดน้อยไม่เป็นไรแต่บางทีไอ้ผิดเล็กผิดน้อยนี่แหละ มันลุกลามใหญ่โตคนเข้าใจผิดอะไรลักษณะแบบนี้เนาะก็ระมัดระวังในเรื่องพวกนี้ที่ผ่านมาในเรื่องของดาวพุธแต่ชาวลัคนาราศีกุมมาได้เปรียบเพราะเขาเข้าเรือนการเงิน ดาวที่เข้ามาคือดาวที่เข้ามาให้ ฉะนั้นเข้ามาให้เงิน นะแล้วเป็นดาวดีนะดาวปุตตะ แล้วก็ดาวมรณะ มรณะก็ บัมพบุรุษ นะมรดก เนี่ยดีไม่ดีมีเกณฑ์เรื่องมรดกด้วยนะ ชาวลัคนาราศีกุมนะดาวเจ้าเรือนมรณะเข้าเรือนกระดุมพระเออใช้ได้นะทำเป็นเล่นไปเพราะดาวพุธเขาเข้าเรือนพฤหัส ราศีมีนเนี่ยคือพฤหัส พฤหัสไปอยู่ภพที่สามได้ตำแหน่งนระอุดมเกณฑ์ การเงินเป็นอุดมเกณฑ์การเงินเป็นราชาโชค และดาวพุธกับดาวพฤหัสเนี่ยเขาเป็นคู่เขาเรียกว่าโชคเทวฤทธิ์ด้วย นะโชคแบบเทวดาให้เนี่ยดีไม่ดีเนี่ยมีโอกาส แล้วผมก็ดูแล้วแหละแหมดาวเกตมาเล็งรักแบบเนี้ยมีลุ้นครับสำหรับชาวลัคนาราศีกุม ทีละดาวเนาะถัดมาทีละดาวแล้วกันดาวพระศุกร์ ดาวพระศุกร์เนี่ยดาวเจ้าเรือนหลักทรัพย์ โคจรมาอยู่เรือนปุตตะ แปลง่ายๆครับบ้านใหม่รถใหม่ หรือมีเกณฑ์การนำสินทรัพย์นำหลักทรัพย์เงินเก็บหรือสินทรัพย์ชิ้นใหญ่ๆเอาไปลงทุน อ่าก็มีเกณฑ์ดีนะจังหวะนี้ถือว่ามีเกณฑ์ดีเพียงแต่ว่าจัง ผมว่ายั้งยั้งไว้ก่อนดีกว่าเพราะว่าดาวศุกร์อ่ะเดินเร็วไม่แน่ไม่นอนการที่เขาเดินเร็วเนี่ยจังหวะการให้คุณให้โทษเนี่ยมันจะยึกยึกยักยักไม่สม่ำเสมอเพราะเดี๋ยว สามสิบพฤษภาเนี่ยเขาก็เดินเข้าเรือนอริแล้ว นะเข้าเรือนอริแล้วยังไม่ยังไม่ใช่ตำแหน่งที่ดีเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดท่านมีโครงการไว้แล้ว อาจารย์ไม่ต้องบอกผมทำไปแล้ว <laughs> ผมผมเอาไปจำนองแล้วบ้งบ้านจะเอาลงทุนจะเปิดร้านอะไรก็ว่ากันไปอันนี้ก็ถือว่าทำได้ดีครับลุยไปได้เลยนะแล้วก็ใช้ความรอบคอบระมัดระวังสักนิดหนึ่งก็แล้วกัน เนาะเพราะว่าจริงๆแล้วการที่ดาวศุกร์เข้าเรือนอริมันไม่ได้แปลว่าร้ายสถานเดียวนะมันแปลว่าเกี่ยวกับเรื่องของธุรกรรมที่เกี่ยวกับ การกู้ยืมเงิน เนี่ยตอนเนี้ย มันเหมือนกับว่าช่วงเดือนพฤษภาเนี่ยกำลังคิดอ่านเรื่องลงทุนและหาช่องทางติดต่อนะไปคุยกับแบงก์ไปคุยกับสถาบันการเงินหรือคุยกับคนที่เราอาจจะอยากให้ความช่วยเหลือนะแต่ก็ต้องระวังนะเพราะอะไรดาวพุธมันพักอยู่ ใช่ไหม การสัญญิงสัญญาการช่วยเหลือรับปากอะไรเนี่ยมันมักจะติดขัดไม่เป็นไปตามนั้นหรืออย่างน้อยก็ไม่ราบรื่น นะครับก็ต้องใช้ความพยายามสักนิดหนึ่ง นะครับแต่ว่าเรื่องอื่นๆถือว่าดีการเสี่ยงโชคการลงทุนอันนี้ได้เปรียบนะได้เปรียบเลยทีเดียวนะส่วนการที่ดาวศุกร์เดี๋ยวปลายเดือนเขาจะยกย้ายเข้าสู่กรกฎเนี่ยมันจะเป็นรูปแบบที่เรียกว่าแหมมีโอกาสแหละที่อาจจะได้กู้เงินก้อนใหญ่ นะ หลักทรัพย์ไปอยู่เรือนอริแต่ว่าเป็นราชาโชคเนี่ยลักษณะจะได้เงินก้อนใหญ่แต่มันก็ได้มาแบบการหยิบยืมกู้ยืมเครดิตนะเปิดวงเงินอะไรลักษณะแบบนี้นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรสำหรับท่านที่กำลังจะต้องการ ขยายธุรกรรมขยายกิจการขยายธุรกิจ ก็เป็นสิ่งดีครับเป็นสิ่งที่ต้องทำนะครับก็ถือว่าโอเคเพราะดวงชะตาเนี่ย ภาพรวมโอเคนะเพราะว่า ดาวที่มันสำคัญน่ะดาวใหญ่ๆดาวบิ๊กบิ๊กเบิ่มเบิ่มเนี่ยเขาส่งผลดีต่อดวงชะตาอยู่ ดาวพุธดาวศุกร์ดาวอังคารดาวอาทิตย์พวกนี้จะเป็นดาวที่ที่ส่งผลในเรื่องของเกี่ยวกับระยะรายเดือน ส่วนดาวที่ส่งผลดีทั้งปีเนี่ย ดีหมด ดาวที่ส่งผลทั้งปีเนี่ยดีหมดเช่นดาวเสาร์ ไม่ใช่ปีเดียวครับสองปีครึ่งดาวเสาร์มากุมลัคนาชาวราศีกุมเนี่ย ได้ตำแหน่งนละเอกเกณฑ์หรือว่านละองค์เกณฑ์เกณฑ์ดีที่หนึ่งนะครับนละสุริยะเรืองรังสีโสละเนี่ยชีวะมีครบถ้วนสามองค์เทพโสภีกุมลักษ์แม้แต่องค์เดียวยศล้ำนาพันเห็นไหมอันนี้คือดีแล้วนะดาวพฤหัสเป็นไงโคจรเป็นอุดมเกณฑ์นละคือโสโรวุฒโธชีโวสุโกเล่าสหัชชะตนุพันธุเคล้าเอาปัตตนิและลาภาเห็นไหมนอกจากดาวพฤหัสแล้วก็หลังวันที่หกดาวพุธเขาก็กลับมา เออดาวพุธเขาก็กลับมา ฉะนั้นดาวพุธก็เป็นอุดมเกณฑ์ด้วยเช่นเดียวกันเห็นไหมดาวสำคัญดาวใหญ่ๆ ดาวเสาร์สองปีครึ่งที่ครอบคลุมชีวิตของท่านดาวพฤหัสหนึ่งปีที่ครอบคลุมชีวิตของท่าน เนี่ยภาพรวมทั้งปีมันดีสองดาวเนี้ยมันดีอ่ะราหูอีกละราหูก็โยกหน้าดวงชะตาไม่ได้เสียหายมีกำลังเพราะว่าราหูดาวธาตุลมไปอยู่ในแม่ธาตุไฟ เออ ไฟ ลมเนี่ยพอมันได้ความร้อนมันจะเกิดเป็นลมพายุ ฉะนั้นกำลังของท่านน่ะจะแรง แถมตัวท่านเป็นราศีธาตุลมได้ดาวธาตุไฟอย่างเสามาส่งเสริม แล้วราหูกับเสาเขาก็โยกกันสวยงามอันนี้เป็นเรื่องรายละเอียดนะเดี๋ยวปลายตุลาเนี่ยก็จะมีเรื่องราหูย้ายมาโอ้โหสนุกสนานแน่นอนชาวลัคนาราศีกุมเพราะพระราหูคือดาวประจำตัวของท่านครับสบายอกสบายใจได้ ถัดมาคือดาวอังคาร ดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะสำคัญนะ เข้าเรือนอริ โอ้โห กัมมะอริ อันนี้ก็ต้อง หน้าหน้างานเนี่ยต้องบอกไม่ดีก่อน เพราะอะไรรู้ไหมกัมมะอริแปลว่าอะไรอุปสรรคปัญหางานมันติดขัดงานมันเจอการพิสูจน์ งานมันมีการที่จะต้องเจอการแข่งขันส่วนสหัชชะก็คือสังคมชื่อเสียงการเดินทางการเดินทางก็ติดขัดพูดง่าย สิ่งที่ท่านทำรับผิดชอบ อาจจะไม่คล่องตัวครับในระยะนี้ ติดขัดปัญหาถูกเบรก ซึ่งมันก็สอดคล้องกับที่ดาวพุธมันถอยหลังถูกไหม ที่รับปากไปที่อะไรไปมันไม่เป็นไปตามนั้นเนี่ยมันก็งานเราก็ถูกชะลอถูกเบรกไปด้วยสำหรับชาวลัคนาราศีกุมแต่ก็ไม่ใช่ตำแหน่งที่เสียหายอะไรมากมาย มันช้ามันติดขัด แล้วเราจะหยุดเหรอแล้วเราจะถอยหลังเหรอไม่ถอยเลยครับก็ลุยต่อไป นะลุยต่อไปมันยากนิดนึงมันมีปัญหาให้แก้นิดนึง อุปสรรคหรือว่าภพอริเนี่ย มันมันเป็นภพที่ให้เป็นทางผ่านนะ มันไม่ใช่ภพที่แบบ ตกแล้วก็ถอยหลังตกแล้วก็จบตกแล้วก็เสียหายมันเป็นจุดที่เหมือนกับเป็นตัวประตูที่มันแข็งแรง ที่เราต้องใช้เราต้องออกแรงผลักออกไปดันออกไป แล้วมันจะพอหลังจากภพอริจะเป็นภพปัตตนิภพดี ถูกไหม ภพอริอย่าไปตกอกตกใจนะสบายใจได้แล้วดาวอังคารนั้นเมื่อมาอยู่ที่ราศีกรกฎ เขามีตำแหน่งเป็นนิจตามหลักโหราศาสตร์ทั่วไปแต่ในโหราศาสตร์ชั้นสูงเนี่ย มองในแง่ของธาตุมองในแง่ของราศีมองในแง่ของแกนทวารธาตุสำคัญราศีสำคัญดาวอังคารนั้นจะได้ตำแหน่งมหัทธกรรมโกลาฤกษ์ มหัตถะแปลว่าผู้มีทรัพย์ กรรมคือการกระทำโกลาฤกษ์ก็คือวุ่นวายโกลาหล เอาง่ายๆการงานเจออุปสรรค ก็จริง แต่ถ้ามันผ่าน มันเหนื่อยมันยากมันวุ่นวาย รวยครับ <laughs> นี่ นะ คือ อาจจะใช้คำว่ารวยได้ไม่เต็มปากแต่ใช้คำว่าประสบผลสำเร็จแต่คำว่ามหัตถะเนี่ยแปลว่าผู้มีทรัพย์หรือเศรษฐี ฉะนั้นสิ่งที่ ได้รับจากการตอบแทนของการที่ต้องเหนื่อยยากฟันฝ่าอุปสรรคเนี่ย แล้วก็วุ่นวาย ผลตอบแทนมันดีครับคุ้มค่าเห็นไหมมหัตถกรรมโกลาฤกษ์ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีนะครับ เป็นตำแหน่งที่ดีมากเลยทีเดียวนะ เขาเรียกว่าเป็นฤกษ์เศรษฐีผู้วุ่นวาย ก็คือหยิบนู่นจับนี่เข้าใจไหมปกติ เศรษฐีต้องเป็นไงนั่งนิ่งๆนั่งสบายๆนะคอยสั่งนู่นสั่งนี่แต่อันเนี้ยมันเป็นเศรษฐีที่แบบโอ้โห ต้องไปเองนะต้องทำเอง นะเป็นเท่าแก่แต่ต้องไปแบกของกับลูกน้องนี่เป็นลักษณะแบบนี้มหัตถกรรมโกลาฤกษ์ และทิศทางมันบ่งบอกชัดเจนเนี่ยงานเจออุปสรรคโกลาฤกษ์ก็วุ่นวายวุ่นวายแล้วเป็นไงวุ่นวายแล้วเป็นผู้มีทรัพย์ พูดง่ายๆว่าวุ่นวายแล้วความสำเร็จ นะตำแหน่งนี้ ตีความยากนะแต่ตีความแล้วมันดีนะเพียงแต่ว่าอย่างที่บอกครับมันไม่ใช่ว่าโอ้โหพอรู้อย่างนี้แล้วสบายแล้วไม่ใช่ เจอแน่หนักแน่ลำบากแน่ความอึดอัด อาจจะเจองานใหม่โจทย์ยากไม่เคยทำมาก่อนไม่มีความรู้ คนที่มีความรู้ ความรู้ในศาสตร์ที่ตัวเองทำอยู่นะหมายถึงงานที่ท่านทำอยู่ท่านมี skill มีทักษะมีความรู้ แต่งานที่ได้รับมอบหมายใหม่หรืองานชิ้นใหม่ๆเนี่ย เฮ้ยเป็นงานที่เราไม่คุ้นและไม่มีความรู้เลย คนที่ไม่มีความรู้มาจับงานชิ้นใหม่ๆมันก็จะเป็นไงมันจะลกๆหน่อยถูกไหมมันจะแบบเฮ้ยจะเอาไงดีว่าต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้อ่าลักษณะแบบนี้ ก็จะ วุ่นวายแต่ก็ได้ตำแหน่งที่ดี ฝ่าฟันไปสุดท้ายจะได้รับความสำเร็จแล้วก็เป็นผู้มีทรัพย์มหัทธกรรมโกลาเลอร์ รวยนะนี่แน่นอนเลยนะถือว่าโอเคเลยนะดาวเกตครับอ๋อดาวพระอาทิตย์ก่อนดาวพระอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนปัตตนิเข้าสู่เรือนพันธุอ่าคู่ครอง ก็มาช่วยในเรื่องหลักทรัพย์ คู่ครองก็มาช่วยในเรื่องของการสร้างครอบครัว ดาวอาทิตย์อยู่ตรงนี้ได้ตำแหน่งอุจจาภิมุขครับถือว่ายังเป็นตำแหน่งที่ดี นะถือว่าแหมตำแหน่งนี้ดูดีเลยทีเดียวสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะตำแหน่งนี้ใช้ได้นะดาวอาทิตย์ก็เรียกว่าหม่นหมองมาเมษาเนี่ยไปเจอพระราหู เจอสุริยคราสจันทรคราสมาสองครั้ง ตอนนี้หลังสิบห้าพฤษภาดาวอาทิตย์หลุดแล้ว นะหลุดจากคราสและแนวคราสดาวอาทิตย์เป็นดาวคู่ครองของท่านก็เฉิดเจิดจรัสไฉไลแถมยังได้ตำแหน่งอุจจาภิมุขด้วยก็ยังสวยงามครับนะ ดาวพระเกตมาเล็งลัคนา เทวดามาถึงตัวนะเทวดามาเพ่งเล็งของเรานะครับ พูดง่ายว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาเยือนท่าน ฉะนั้น ก็เป็นจังหวะที่ดีในการที่มีโอกาสในการขยับขยายทำอะไรต่างๆจะได้รับความสำเร็จโดยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือ นะครับถือว่าดีเพียงแต่ว่าอาจจะต้องรับ ความเครียดความลำบากสักนิดหนึ่งเพราะว่าดาวพระเกตนั้นนอกจากเล็งลัคนาท่านแล้วก็ยังเล็งดาวเสาร์ดาวเกตกับดาวเสาร์เล็งกันเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของความวิตกจริต คือเครียด อึดอัดไม่รู้สาเหตุ ไอ้เสาร์เนี่ยมันเครียดอยู่แล้วนะ อ่าเครียดอยู่แล้วนะ แต่ดาวเสาร์เนี่ย มาเป็นผลดีให้ชาวลัคนาราศีกุมเพราะลัคนาราศีกุมเป็นราศีธาตุลมที่แบบ ว่องไวเฉลียวฉลาดคิดแล้วทำ คิดแล้วไปเนี่ยเป็นลักษณะแบบนี้พอคิดปุ๊บลุกไปเลยลุกไปหยิบลุกไปทำเลยเป็นอย่างนี้ไหมชาวลัคนาราศีกุมคล่องแคล่วว่องไว นะกล้าลองผิดลองถูกไอ้ดาวเสาร์เนี่ยข้อดีมันก็คือทำให้ท่านเนี่ยนิ่งขึ้น ทำให้ท่านเนี่ยช้าลง นะแต่การที่ดาวเกตเข้ามาส่งเสริมมะเร็งเนี่ยมันอาจจะทำให้ท่านเนี่ย บางทีจากที่เคยคิดแล้วทำคิดแล้วทำบางทีมันคิดมาก มันคิดมากขึ้น คิดแล้วมีความวิตกกังวลเล็กๆจากที่เคยกล้าลัคนาราศีกุมเป็นราศีที่กล้า นะ แต่พอดาวเกตมาเล็งดาวเสาร์ปุ๊บเนี่ยแล้วผ่านลัคนาท่านเนี่ยมันจะมีลักษณะว่าเฮ้ยเริ่มคิดมากเริ่มมีความกลัว เริ่มยับยั้งชั่งใจ นะแต่ถ้าเป็นเดือนพฤษภาคมตรงเนี้ยถือว่าโอเคแล้วแหละเพราะอย่างที่บอกไง ช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่ต้องลุยต้องเหนื่อยต้องพิสูจน์ ยังไม่ใช่ช่วงที่จะรับความสำเร็จใช่ไหม ชาวละคือทั้งปีอะมันดีนะแต่เดือนเนี้ยก็ต้องยอมรับโดยตรงๆว่าแหมมันยังไม่ใช่จุดที่แบบ ดาวเนี่ยบ่งบอกว่าอุ๊ยอะไรก็ง่ายอะไรก็สำเร็จมันไม่ใช่เป็นลักษณะที่เฮ้ยลุยไปก่อนทำไปก่อนเปลี่ยนบทบาทเปลี่ยนรูปแบบ นะ ลักษณะนี้พอทำไปเดี๋ยวทุกอย่างมันจะลงตัวและดูดีมากสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะครับอ่ะประมาณนี้สำหรับเดือนพฤษภาคม ต้นเดือนเนาะระมัดระวังในเรื่องของเอกสารสัญญาคำพูด นะครับโทรศัพท์ออนไลน์ทั้งหลาย กลางเดือนผ่านไปทุกอย่างดูดีแต่ก็จะได้รับบทบาทใหม่งานจะหนักขึ้นงานจะเจอโจทย์ยากงานจะเจออุปสรรคแต่ก็สามารถผ่านไปได้และถ้าผ่านไปได้มีรางวัลใหญ่รออยู่เพราะว่าเขาได้ตำแหน่งมหัทธกรรมโกลาเลิกเลิก เศรษฐีผู้วุ่นวาย <laughs> นะเออไม่รู้จะตำแหน่งนี้เนี่ยแปลแปลเป็นไทยตรงๆเนี่ยมันยากนะเออมหัทธกรรมโกลาเลิกนะ อ่ะสุดท้ายครับยังไงก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอย ดูแลช่วยเหลือแต่ก็ทำให้เราแบบเป็นไงระมัดระวังอ่ะบางทีเรื่องของการฝันร้ายระวังระวังเรื่องความเครียดนอนไม่หลับนอนแล้วอึดอัดนอนหลับไม่สนิทนะสุขภาพก็ต้องรักษาด้วยนะครับ แต่ภาพรวมถือว่าดูดีนะครับกำลังใจเต็มเปี่ยมชาวลัคนาราศีกุมขอให้รับรู้ไว้อุปสรรคใดๆที่จะเจอในเดือนนี้ มันคือตัวมาบอกว่าความสำเร็จอยู่ไม่ไกลครับยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังก่อนจะจากกันไปนะครับ กดแชร์กดไลค์กด Subscribe ใส่กระดิ่งให้ด้วยนะครับจะเป็นพระคุณอย่างสูงนะครับถูกใจคำทำนายกด Super Thanks เลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟกันได้นะครับก็เป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีกุมครับยังไงคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ